เมื่อมันรู้สึกตัวข้างนี้ขนลุกขนพองเข้าอีกหน่อยน้ำตาไหลน้ำตาร่วงตัวโยกตัวคลอนตัวเล็กตัวใหญ่หลังเธอตัวแหนนอิ่งติ้งบาดนี่ปานผู้ใดเอาหวายมาขันผล ช่างหัวมันเถอะดูมันไป สัมผัสจุดเดียวรู้จุดเดียวตรงนั้นก็ได้ ต่อมามันก็จะค่อยๆคลายออก ยิ่งถ้ามันเกิดมีอะไร สะดุด นั่งไปมันกำลังอิ่มโพลงอยู่มีอะไรขึ้นมาถ้าอยู่ในป่านะ ได้ยินเสียงเดินกึกกึกกักกักเสียงร้องโหยหวนคือผีแต่ไม่เคยเห็นผีจักเทื่อนั้น ตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นอีก มันไม่ไปไหนตัวเรานี่จะรู้สึกใหญ่มากเลย นิ้วมือเท่าแขนนี่ ทีนี้จะเกิดแสงสปาร์ค เขียวปื้อเลยปาก เพ่งไปซ้ายออกซ้ายเพ่งไปขวาออกขวา ตัวนี้จะเกิดความกล้า กล้าไม่มีประมาณเลยทนไม่ต้องกลัวอันตัวสุมุนันนี้บ่ได้มันย่าน ผีย่านกันผู้ใดมหอดบนแสงมามากไม่มีเจ้าของมีทุกคน ยังไม่ได้เป็นพระอริยะอริเยอะอะไรเลย ธรรมดาเรานี่แหละแต่กำลังของจิตของสมาธิ อันนี้ของเล่นอานาปานสติยังมีอีกไกล ยังมีอีกไกลสนุกแหละเป็นกีฬาที่น่าเพลินที่สุดเลย นั่งทำนอนทำยืนทำเดินทำได้ทั้งนั้น